เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับ แผนกเผยแผ่ชาวท้องถิ่น Peace Point Meditation ของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิให้แก่ชาวท้องถิ่นทุกวันอาทิตย์ โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ไมเคิล วีรธรรมโมครับ และพระอาจารย์นิก สันตาจิตโต นำนั่งสมาธิ แล้วก็ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด ด้วย ชาวท้องถิ่นที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับมีทั้งหมดประมาณ สี่สิบเก้า ท่านด้วยกัน ก่อนปฏิบัติธรรมครับ พระอาจารย์ได้ให้ผู้แทนในห้องแบ่งปันประสบการณ์ของตนเองในเรื่องประโยชน์ของสมาธิที่เกิดขึ้นจากการนั่งสมาธิในทุกวัน ทบทวนภาพความปลื้มปิติใจในการจุดประทีปครั้งที่ผ่านมา แล้วก็จะเป็นการจุดประทีปที่อุทิศส่วนกุศลให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หลังจากที่นั่งสมาธิร่วมกันแล้วครับ ทุกท่านก็ได้เข้าถึงประสบการณ์ภายใน หลายท่านก็ได้รับความสงบทางใจ มีความสุขที่เกิดขึ้นภายในศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์บรรยายธรรมะเรื่องการฝึกตน โดยนิมนต์นะครับ พระอาจารย์สามรูปได้แก่พระมหาวันชัย ภาสุรชโย พระมหาอภิชาติ วชิรชโย พระมหาธินภัทร สารถชโย มาบรรยายธรรม โดยพระอาจารย์ชุดนี้นะครับ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านได้มีโอกาสฝึกฝนอบรมตนเอง ตั้งแต่ครั้งเป็นสามเณรปริญญาธรรม จนกระทั่งบวชมาได้สิบพรรษาเป็นพระเถระ และการได้มาแบ่งปันการประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการฝึกฝนอบรมตนเองในครั้งนี้ ก็สร้างแรงบันดาลใจว่าทุกท่านนั้นสามารถเข้าถึงธรรมได้อย่างง่ายๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือความละเอียดภายในดวงใจเกิดขึ้นจากการฝึกหยาบๆนะครับ ให้มีความสะอาดและก็เป็นระเบียบ ทุกท่านก็ได้มีโอกาสเข้าฐานนะครับ ในการร่วมกันสั่งสมบุญจากไวยาวัจมัย บุญที่สำเร็จจากการขวนขวายกิจการงานที่ชอบ อนุโมทนาบุญนะครับ สำหรับผู้ที่รักสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจครับ